ช่วงสุดท้ายของรายการครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับโอ้โหเรียกว่าเป็นช่างภาพ
ทุกท่านทั้งสองทีมนะครับตอนนี้แฟนบอลโอสถ
ที่ฝีมือดีที่สุดในเมืองไทยคนหนึ่ง
ร้อยห้าสิบสระบุรี
ระดับเดียวกับเอ่ออะไรนะบีอะไรเนี่ย
เสื้อนะครับ จำหน่าย
บีอะไรนะ
นำเงินรายได้สมทบทุน
ฮะ ก็นี่แหละครับท่านท่านผู้ชมครับเป็นช่างภาพฟุตบอลนะครับเป็นช่างภาพประจำ MTU Magazine นะครับ MTU Review นะครับคือพูดง่ายๆว่าอะไรที่เกี่ยวกับเมืองทองเนี่ยก็จะผ่านการถ่าย
ทำบุญลุก
ฝีมือของพี่คนนี้ครับขอ
ขอเรียนเชิญหน้าสนามได้ ครับตอนนี้กำลังจำหน่ายอยู่ทั้งสอง
กล่าวสวัสดีคุณมโนชพุตานครับพี่สวัสดีครับ
ตัวละ บาท
ไม่ใช่
ผู้ประสบภัย
จิรวัฒน์อะไรนะ
จิรวัฒน์ศรีคง
จิรวัฒน์ศรีคงนะครับเป็นช่างภาพ และดูครับเก่งไม่เก่งนะครับดูเลนส์ครับผมดูอยู่ในวงการนี้มานะฮะตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
จอกอยู่ใน
ไม่เคยเห็นช่างภาพที่ไหนใช้เลนส์ยาวใหญ่
จะมีการ
หนาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดนิ้วขนาดนี้ใหญ่กว่ากระบอกข้าวหลามหนองมนอีก
สำหรับ
พี่หมูถามนิดนึง
ครับ
นี่มันดุ้นเท่าไหร่เนี่ยเรียกเป็นดุ้น
การแข่งขันแล้ว
เลนส์หกร้อยมิลครับราคา
อ๋อหกร้อยเดี๋ยวผมซื้อต่อพันหนึ่งมา
ประมูล
หกร้อยมิลหกร้อยมิล
ราคา ราคาตอนนี้สี่แสนสองสองหมื่นบาท
ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะเลนนะ
อ่าสี่แสนสองหมื่นบาทมันมันช่วยทำให้ถ่ายรูปได้สวยขึ้นเยอะไหมฮะ
เอ่อ
พิบัติร้ายแรงมากนะครับแผ่นดินไหว
ก็ช่วยครับก็ตามราคา
เรือ
อืมและมันแล้วมันมีประโยชน์ไงฮะเลนส์ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้
ช่วยให้เราเก็บภาพในระยะที่อยู่ไกลๆ
หายไปทั้งเมืองเลยนะครับและช่วงนี้
อืม
ทำให้เราได้เห็นภาพที่ใกล้ใกล้มากกว่าปกติ
เรายังติดตามข่าวคราวอย่างใกล้ชิดนะ
อืม
แล้ว
ครับ
แล้วก็ความคมชัดของภาพล่ะฮะ
ก็ ความคมชัดก็มากยิ่งขึ้นเพราะว่า
ไฟฟ้าปรมาณูก็กำลัง
อืม
เป็น super tele แล้วก็
อุบัติเหตุขึ้นมาอีกนะครับหลังจากระเบิดไปแล้วสี่โรงงานตอน
เป็นเลนส์ที่เป็นสำหรับโปรจริงๆใช้
ครับอ๋อนี่คือ
นี้รังสีกัมมันตภาพ
มือโปรเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับหนังสือเมืองทองรายเดือน
นะครับทางญี่ปุ่นก็กำลัง มาตรการ
หนังสือโปรแกรมนะครับ Matchday โปรแกรม
ลดความรุนแรงของ
เมืองทองรีวิวภาพจะสวยกว่าของทีมอื่นๆนะกรุณาอย่าอิจฉากันเพราะว่า
ของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ความ
เนี่ยครับเรามีทั้งช่างภาพฝีมือดีแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
ท่านมา
นอกจากจะถ่ายภาพได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ใกล้ยิ่งขึ้นเนี่ย
ช่วยเหลือ
เวลาเขาเรียกว่าเวลา
ที่ประสบ
คับขันก็เอาไว้ใส่ข้าวเหนียวได้ด้วยนะฮะแล้วก็เก็บไว้กินที่บ้านเอาละครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับผมกับพี่หมูนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ